ต่อไปก็จะเป็นการทดสอบ ใช้ Voice over IP SIP softphone นะครับ ซึ่งเราจะใช้ Linphone ในการทดสอบนะครับ เพื่อจะ ทำการทดสอบใช้งานร่วมกับตัว Mumble Server แล้วก็ตัว Talkkonnect นะครับ เดี๋ยวมาดูกันแล้วกันนะครับ ก็โทรหา <coughs> ตัว Channel ของตัว Talkkonnect ก่อนนะครับ
Conference bridge. Please enter PIN, followed by the hash symbol.
ก็ทำการ กดพินนะครับ เพื่อเข้าสู่ Channel ที่เราตั้งค่าไว้นะครับ
Entering channel.
ครับ ซึ่งตอนนี้พอ Enter เข้าไปเนี่ย softphone ก็จะ test ทดสอบ อันนี้ก็จะคุยจากตัว softphone นะครับ ทำการ mute
Press *5 to mute. Press *6 to unmute. Press *9 to change channel.
ก็คือกด star แล้วก็
Mute on.
กด 5 นะครับ ก็ทำการ mute จากนั้นก็ลองทดสอบ call จากตัว Talkkonnect นะครับ ทดสอบ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นการ call จากตัว Talkkonnect นะครับ <coughs> ตัว softphone ก็จะได้ยินเหมือนกัน นี้เดี๋ยวเรามาทดสอบ call จากตัว วิทยุนะครับ ทดสอบ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 ก็จะตัว SIP phone ก็จะมี delay นิดหนึ่งนะฮะ ถ้าหากต้องการ คุย ผ่าน SIP phone ก็ให้กดเพื่อ unmute นะครับ ดอกจัน แล้วก็กดเลข6 นะครับ
Press *5 to mute. Press *6 to unmute. Press *9 to change channel. Mute off.
ครับ ตอนนี้ก็เราก็จะคุยผ่าน softphone นะครับ ทดสอบ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการสาธิตว่า เราสามารถ integrate ตัว softphone เข้ามาใช้ กับตัว Mumble Server แล้วก็ตัว Talkkonnect ได้นะครับ ก็ทำการ mute
Press *5 to mute. Press